ฟังพี่ชาย
เสริมความสัมพันธ์ให้มันมั่น
ดังดังข้างในว่า
ขอเชิญพี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับ และทุกๆท่านนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์พี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬด้วยกันนะครับ ในวันที่ 7-8 เมษายนนี้นะครับ ผ่าน Facebook แฟนเพจนะครับ รอบชิงชนะเลิศในการประกวดออนไลน์นะครับ ในการประกวดประเภทออนไลน์นะครับ ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับสำหรับผู้สูงอายุในรูปแบบออนไลน์นะครับ วันที่ 7 ที่ 8 เมษายน 2565 นี้นะครับ ไปร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันนะครับ ที่เพจ Facebook ของวิทยาศาสตร์การกีฬา กรมพละศึกษา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ทั้งหมดมี 60 ทีมนะครับเหลือ 30 ทีมทั่วประเทศไทยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะเป็นจังหวัดบึงกาฬนะครับ ที่เข้ารอบ 30 ทีมนะครับ และวันที่ 7-8 เมษายนนี้นะครับ ที่เพจ Facebook นะครับของกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา 7-8 เมษายนนี้นะครับ ร่วมเชียร์ในรอบชิงชนะเลิศกันนะครับ
ไปเที่ยวชม
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อในบ่อในแม่
ฮ้องดังดังข้างในว่าโดดีดงดีดงดีดงแล้วมันเต้น
อะไรคือจิตวิญญาณแห่ง GR ความเร้าใจ ที่ยากเกินต้านทาน Toyota CHR GR Sport. Race your irresistible ambition.